ภายในพระราชวังอิมพีเรียนดาชู หลังจากผ่านไปหลายปีชิงถงก็เติบโตขึ้นฉันไม่ต้องการซ่อนสิ่งนี้จากคุณตลอดเวลานี้ เดิมทีฉันต้องการหาเวลาบอกคุณหลังจากแต่งงานแล้วแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าซีเอ๋อจะรู้ตัวว่ามีบางอย่างผิดปกติเพราะฉันขาดความคิด โปรดบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่อย่างนั้นขอฉันดูหน่อยว่าคุณทำอะไร ซีเอ๋อขอโทษ เอาล่ะเลิกพูดไร้สาระแล้วรีบไปซะ อาแฮมหลังจากที่จิงหงโตเป็นผู้ใหญ่เขามักจะออกไปฝึกซ้อมและไม่ค่อยกลับบ้าน แม่ของชิงตงคือคนที่จิงหงพบระหว่างการฝึก เมื่อเธอและพ่อของคุณกลับมาถึงบ้านความแข็งแกร่งของเธอเกือบจะหมดลงหลังจากที่เธอได้ตัวคุณมาเธอก็พยายามทุกวิถีทางที่จะรักษามันไว้ พวกเขาไม่ได้บอกปู่เกี่ยวกับแม่ของฉันเหรอ แม่ของคุณไม่ได้มาจากทวีป Zhenyan เธอเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุด้วยฉันไม่รู้ ตอนนั้นเป็นแม่ของคุณที่รักษายูเวนโมเป็นสมาชิกของครอบครัวเยาวันที่ขอร้องอย่างหนักจนแม่ของคุณตกลงที่จะมั่น บางทีแม่ของคุณอาจคาดการไว้แล้วว่าเธอจะจากไปในเวลานั้นและแค่อยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต น่าเสียดายที่ฉันรู้ช้าไป ไม่พูดถึงแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไป ฉันไม่รู้ว่าไม่นานหลังจากที่เธอให้กำเนิดคุณเธอก็ได้รับข่าวจากนอกอาณาเขตและรีบจากไป พ่อของคุณแทบรอไม่ไหวให้เธอกลับมา ดังนั้นเมื่อคุณอายุได้2 ขวบเขาจึงออกไปตามหาเธอ จากมุมมองนี้ตัวตนของแม่ฉันต้องไม่ธรรมดาเธอคือใคร ก่อนที่จิงหงจะจากไปเขาบอกฉันว่าถ้าเขาไม่กลับมาเขาจะบอกกับสาธารณชนว่าพวกเขาตายหมดแล้ว ไม่เช่นนั้นฉันเกรงว่ามันจะทำให้เกิดหายนะครั้งใหญ่แก่ตระกูลหลัวและชิงธง ตอนนั้นฉันต้องเลี้ยงดูเด็กชิงตง ดังนั้นฉันก็ทำได้เพียงทำตามที่เขาพูดเท่านั้นตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีข่าวเกี่ยวกับพวกเขาเลย ฉันเชื่อว่าพวกเขาต้องอยู่ดีมีสุขที่ไหนสักแห่ง ขวา ฉันก็เชื่อเหมือนกัน ก่อนที่พ่อของคุณจะจากไปเขาได้ทิ้งจี้หยกไว้ให้คุณโดยบอกว่ามันเป็นสมบัติที่เชื่อมโยงกับชีวิตของเขา ถ้าจี้หยกไม่หักตัวอื่นก็คงไม่เป็นไร ไม่เสียหาย จิงหงต้องไม่เป็นไร ดูจากสไตล์จี้หยกนี้ก็น่าจะมีอีกชิ้นหนึ่งซึ่งประกอบกันเป็นชิ้นเดียวกันอีกชิ้นอยู่ที่บ้านแม่ของฉันเหรอ ใช่แล้วแต่แม่ของคุณมอบชิ้นส่วนนี้ให้กับยูเวนโมเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการมั่นหมายของคุณ โทเค็นการมั่นใช่ไหมนี่คือโทเค็นการมั่นเมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็กเหรอ ดังนั้นหลังจากที่คุณและยูเหวินโมยุติการมั่นหมายของคุณโดยสิ้นเชิงคุณต้องหาเขาให้เจอเพื่อเอามันกลับมา อ้าวเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของพ่อแม่ต้องเอาคืนแน่นอน ยูเหวินโมเคยปฏิเสธที่จะยกเลิกการมั่นหมายมาก่อนมันเกี่ยวอะไรกับจี้หยกนี้หรือเปล่า ไม่ราชวงศ์ที่อนิวมีอำนาจมากในเวลานั้นและพ่อแม่ของเจ้าของเดิมก็ประกาศการเสียชีวิตของเขาต่อสาธารณะ จากนั้นพวกเขาก็สามารถทำลายความสัมพันธ์และเก็บจี้หยกไว้ได้ เขย่าหัว ทำไม อย่างไรก็ตามไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอย่างไรมันก็ไม่สำคัญเมื่อฉันไปที่เดคินโฮลีอะคาเดมี่เพื่อลงทะเบียนฉันจะพบว่าเขายุติการมั่นด้วยตนเอง เขาไม่มีทางเลือก ลูกที่น่าสงสารของฉันคุณคิดว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน Luo Tong คิดให้ดี จิงหงและคนอื่นๆเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคุณในตอนนั้นหรือไม่ เฮ้ฉันรู้แค่ว่าลูกสะใภ้ของฉันมาจากสถานที่ที่เรียกว่าเฟยหยูฉันไม่รู้อะไรเลยจริงๆเมื่อเธอมาที่บ้านของเรายกเว้นทักษะทางการแพทย์ของเธอการฝึกฝนของเธอทั้งหมดก็หายไป ฉันกลัวที่จะสัมผัสความเศร้าของเธอ ดังนั้นฉันจึงไม่ถามคำถามอีกต่อไป ฉันรู้หากพวกเขาต้องการออกไปนอกทวีป Zhenyan พวกเขาจะไปที่แห่งหนึ่งอย่างแน่นอน ยืนขึ้น ยืนขึ้น นั่นคือโลกที่ซ่อนอยู่ ต้าชิน เฉิงหยวน เกิดอะไรขึ้นกับ Luo Qingtong นี้คุณกล้าดียังไงถึงหยุดงานครึ่งปีเราคิดว่าเกรทชินโฮลีอะคาเดมี่คืออะไร สวนหลังบ้านเหรอ ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ คุณสามารถเข้าไปได้ถ้าคุณต้องการแต่ถ้าคุณไม่ต้องการเข้าไปคุณจะวางความสง่างามของศาลศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่ไหน มันต้องไม่มีแบบอย่างนี้แน่ ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ท่านกลับมาเมื่อไหร่ ถ้าคุณไม่กลับมาศาลศักดิ์สิทธิ์ต้าฉินจะถูกทำลายโดยอาจารย์และลูกศิษย์ของคุณ นักเรียนที่เข้ามากับ Luo Qingtong ไม่เต็มใจที่จะเป็นนักเรียนระดับส่วนตามคุณสมบัติของพวกเขาอาจารย์ของคุณให้คุณสมบัติสำหรับการเข้าเรียนระดับเทียนแก่พวกเขาจริงๆเหรอ นี่ไม่ใช่การละเมิดสำนักศักดิ์สิทธิ์ต้าฉินใช่ไหม เขาละทิ้งมารยาทและข้อบังคับของสำนักศักดิ์สิทธิ์และยังทำสิ่งที่เป็นอันตรายต่อชื่อเสียงของสำนักศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย คุณกำลังทำสิ่งนี้คู่ควรกับบรรพบุรุษของสำนักศักดิ์สิทธิ์ต้าฉินหรือไม่ ฉันไม่เห็นด้วยกับการรับพวกเขาให้ไล่พวกเขาออกทันที หอพักยูเวนโม ทุกอย่างเป็นไปตามที่พี่ชายคาดไว้ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่โกรธมากด้วยเหตุนี้ การเคลื่อนไหวของพี่ชายมีพลังมากจนเขาขอให้อาจารย์เรียกพี่กลับมา ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่นั้นหัวโบราณและดื้อรั้นมากและเขารักษากฎเกณฑ์ของโฮลีอะคาเดมี่มากที่สุดย้อนกลับไปในตอนนั้นราชาหวู่ได้พัฒนาพลังมังกรในร่างกายของเขา อยากจะขอลากลับแต่ถูกพี่ใหญ่ปฏิเสธ พวกเขากำลังละเมิดข้อห้ามของผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ทุกที่ ถูกต้องด้วยนิสัยของผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่เขาจะไม่มีวันปล่อยพวกเขาไปมาใช้โอกาสนี้เพื่อจุดไฟอีกครั้ง แน่นอนเราสามารถขับไล่ไอ้สารเลวเหล่านี้ออกจากลานศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างแน่นอน ความสนุกยังมาไม่ถึง และ Luo Qingtong กล้าสมรู้ร่วมคิดกับศัตรูของฉันฉันคิดว่าเธอคงคัน มาดูกันว่าฉันจะจัดการกับเธอทีหลัง แต่นี่คือการตัดสินใจของอาจารย์และเขา ฉันไม่สนใจว่าใครเป็นคนทำสิ่งนี้มันไม่มีประโยชน์กฎเกณฑ์และความสง่างามของศาลศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถละเมิดได้ ยิงฉันทันที อาจารย์ คุณกลับมาแล้ว คุณมีความรู้ดีและคุณกลับมาทันเวลาพอดี Luo Qingtong มีพลังอย่างมากและการจากไปของเธอก็ได้รับการอนุมัติจากฉันเป็นการส่วนตัว จริงเหรอชายชราคนนี้ไม่ได้ออกไปท่องเที่ยวและค้นพบความก้าวหน้าเหรอ ซูไวไอเดอะโฮลีคอเทียร์ไม่ใช่ลานเล็กๆของคุณเองคุณคิดว่านี่คือสถานที่แบบไหน ตราบใดที่นักเรียนมีความแข็งแกร่งและความสามารถเพียงพอและไม่ทำให้การฝึกฝนของตัวเองล่าช้าจะลาออกไปบ้างล่ะ กฎเกณฑ์ก็ถูกสร้างขึ้นโดยผู้คนเช่นกัน ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่คุณจำไม่ได้เหรอไม่มีแบบอย่างในศาลศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือการกระทำที่กล้าหาญของคณบดีในตำนานที่ความสำเร็จและประสบการณ์ยังคงไม่มีใครเทียบได้ มันคงจะไร้สาระนิดหน่อยถ้าคุณเปรียบเทียบนักเรียนที่ถูกแยกออกกับเขา ถ้า Luo Qingtong ทำได้คนที่หยุดไป1 ปีจะทำอะไรได้บ้าง เลื่อนระดับจากมัชกิงเริมไปสู่จุดสูงสุดของมัชกิงเริมใน1 ปีใช่ไหม ยังไม่มีใครกลับมาและผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ไม่เคยเห็นใครเลยคุณรู้ได้อย่างไรว่าเธอไม่ดี เมื่อเห็นว่าเขามั่นใจแค่ไหนเป็นไปได้ไหมว่า Luo Qingtong เป็นอัจฉริยะจริงๆหากเป็นกรณีนี้การเก็บมันไว้ก็ไม่เสียหาย แต่ถ้าเขาต้องการใช้ประโยชน์จากโอกาสในการเล่นกลและใช้กลอุบายบางอย่างเพื่อช่วยเธอฉันตั้งใจว่าจะไม่ให้โอกาสนี้แก่เขา เมื่อกี้คุณพูดแบบนั้นแล้วอย่าหาว่าฉันไร้เหตุผลเลยฉันจำได้ว่าบันทึกของ Luo Qingtong อยู่ในระดับราชาการต่อสู้ระดับกลางใช่ไหม3 วันต่อมาเธอขอลาพักร้อนนานกว่า3 เดือนตราบใดที่เธอสามารถกลับมาและได้รับการเลื่อนระดับเป็นอาณาจักรการต่อสู้ระดับสูงได้ ฉันจะยอมรับการลงทะเบียนของพวกเขา ตกลง อาจารย์และลูกศิษย์ของพวกคุณทำเองได้ ท่านอาจารย์เรื่องนี้ ฉันไม่กังวลเกี่ยวกับการส่งเสริมความแข็งแกร่งแต่ฉันกลัวว่า3 วันจะไม่เพียงพอสำหรับชูผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ที่จะมาถึงศาลศักดิ์สิทธิ์ เว้นแต่จะมีเรือจิตวิญญาณคุณภาพสูงมิฉะนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่จะมาถึงหากผู้เฒ่าทำเช่นนี้ ไม่มีโอกาสให้คุณช่วยเธอเลย เขารู้สึกว่าเขาได้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วน่าเสียดายเมื่อมีเขาอยู่ที่นี่ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องรู้คุณเป็นหัวหน้าของลานนี้ มีอะไรบางอย่างที่มีแนวโน้ม ฉันจะทำอย่างไรได้ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ฉันกลัวเขามาตั้งแต่เด็ก โอเคส่งข่าวนี้ไปที่ Black Domain ทันที นอกจากนี้ให้ฉันตรวจสอบด้วยว่าผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างไรไม่มีใครแจ้งข่าวนี้โดยเฉพาะ เป็นไปไม่ได้ที่ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่จะยอมแพ้และกลับมา ฉันอยากรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังมัน ใช่แล้ว คฤหาสน์ของท่านลอร์ด สถานที่แห่งโลกเร้นลับเป็นสถานที่แบบไหน ถ้าพ่อแม่ของฉันออกไปที่นั่นพวกเขาจะทิ้งร่องรอยไว้ไหม คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่ทุกอย่างได้รับการแก้ไขแล้วคุณอนุมัติเอกสารราชการของคุณเสร็จแล้วหรือยัง ฮือในที่สุดก็จบสักทีหายเหนื่อยเลย นั่งลง ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณให้ฉันถูมันให้คุณ ไม่สำคัญว่างานหนักมีไว้เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวแต่เราจะปล่อยให้ภรรยาหิวไม่ได้ ทำไมคุณถึงยากจนลงเรื่อยๆว่าแต่คุณรู้จักโลกที่ซ่อนอยู่ไหม ฉันได้ยินมาว่ามันเป็นสถานที่แห่งเดียวที่เชื่อมต่อกับโลกภายนอก หากต้องการออกนอกอาณาเขตต้องผ่านที่นั่น ทำไมคุณถึงถามคุณว่าต้องการออกไปนอกอาณาเขตหรือไม่ กังวล ใช่แล้วฉันอยากไปหาพ่อแม่ของฉัน ฉันจะส่งคนไปช่วยคุณค้นหาด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของคุณจึงไม่เหมาะที่จะออกไปนอกแผ่นดินใหญ่ ฉันรู้ว่าถ้าคุณไปไม่ถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์การจากไปก็กำลังตามหาความตายเช่นกัน ทำไมคุณถึงกังวลฉันดูเหมือนคนบ้าระห่ำขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อความแข็งแกร่งของคุณเพิ่มขึ้นในอนาคตคุณจะเป็นอิสระจากพันธนาการใช้เวลาของคุณและไม่เร่งรีบ มีวิธีใดบ้างที่จะไปยังโลกที่ซ่อนอยู่ ยังอยากไปอยู่ไหม